สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เลขเด็ดหวยสัญจรเชียงใหม่งวด1 ธันวาคม 2567 สำหรับหวยที่จะออกในงวดวันที่ 1 ธันวาคมนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เปิดเผยว่าการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลสำนักงานสลากจะเดินทางไปออกรางวัลสลากสัญจรณศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเชียงใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่สำหรับหวยสัญจรเชียงใหม่ มีเลขไหนบ้าง หวยสัญจรเชียงใหม่ 1 ธันวาคม 2567 ประวัติประตูท่าแพ สำหรับผู้ที่สนใจประวัติศาสตร์ประตูท่าแพ เดิมสร้างขึ้นในปี 1839 และต่อมาได้มีการรื้อถอนในปี 2491 และสร้างใหม่ในปี 2529 ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำหรับหวยสัญจรเชียงใหม่ มีดังนี้ อายุผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ 52 23 ผู้ว่าราชการเกิดเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2515 รหัสไปรษณีย์เชียงใหม่ 50300 รหัสโทรศัพท์ 053 จำนวนหมู่บ้าน 2066 จำนวนตำบล 204 และจำนวนอำเภอ 25 อย่างไรก็ตามเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ